สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับยายนกอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายนกจะพามาเบิ่งต้นมะเขือ มะเขือเปราะนะคะ ที่ยายนกปลูกไว้แล้วนะคะ ที่นี่อยากให้มาเบิ่งหยัง อยากให้มาเบิ่งว่า เอ่อ หลังจากที่ยายนกปลูกไว้แล้ว ห้ามื้อนะคะ ต้นมะเขือเฮายังอยู่บ่นะคะ เป็นจั่งใดนะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆล่ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะ ต้นแรกนะคะ อันนี้นะอายุประมาณห้ามื้อนะคะ หลังจากที่ยายนกปลูกไว้แล้วก็ยังคงสภาพดีค่ะ นี่ ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้อค่ะ แค่เอามาลงดินไว้นะคะ นี่เลยจ้ะ ต้นนี้นะคะยายนกจะปลูกไว้ข้างๆกันกับต้นมะเขียบค่ะ ต้นมะเขียบ ต้นมะน้อยนา เอ่อ ที่ เอ่อ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะ นี่ พื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะ สามารถที่จะปลูกได้อยู่นะคะ เพราะว่าต้นมะเขียบเขาก็ติดแล้ว ยายนกก็จะเอามะเขือมาใส่พร้อมนะคะ นี่แหละค่ะ มะเขือที่ผ่านไปห้ามื้อนะคะ นี่ ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อจ้านี่ ให้พี่น้องมาเบิ่ง ใบทางใต้ก็จะเหลืองแล้วนะคะ นี่ ยังอยู่ดีค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง แถวนี้นะคะยายนกปลูกไว้อยู่สิบต้นจ้ะ นี่ผ่านไปห้ามื้อเป็นจั่งใด หญ้าก็จะเริ่มท่วมขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าต้นมะเขือของยายนกนี่ เออ ยังบ่ได้ปุ๋ย ก็เลยเป็นสีเหลืองๆจ้ะพี่น้อง นี่ นะคะ นี่ บางต้นก็เริ่มแห้งเหี่ยวไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งใกล้ๆเด้อจ้า ต้นนี้ห้ามื้อแล้ว ทนแดดบ่ได้ค่ะ ตายไปแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ บ่รอดจ้ะ แต่ซุมนี้ก็กำลังสวยจ้ะ ช่วงนี้ก็มีเทิงแดดเทิงฝนจ้ะพี่น้อง ยัง อ่า ต้นไม้เราก็เลยแบบต้อง นี่แข็งแรง ถ้าบ่แข็งแรงก็ทนแดดบ่ได้จ้า นี่ค่ะ ต้นนี้นะ ยอดเขาก็เนี่ยเหี่ยวแล้วนะ แต่ว่าเขาจะปลงยอดใหม่ออกมานี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ สามต้นที่เหลือนี่ยังอยู่ดีจ้า โอ้ กำลังสวยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยมาใส่เด้อ เดี๋ยวพี่น้องมาติดตามกันต่อไปว่า ต้นมะเขือยายนกสิงามส่ำใด เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ๊ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ